สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ KCON ก็ได้ประกาศ Daily Line Up แล้วก็ Meet and Greet Line Up ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งงงมากว่าทำไมเขาถึงแยก member GOT seven ออกคนละวันกัน น้องแบมโชว์วันที่ สิบแปด ส่วนยองแจโชว์วันที่ สิบเก้า แต่มันงงหนักไปกว่านั้นอีกตรง Meet and Greet Line Up น้องแบมกับยองแจก็คือ Meet and Greet วันเดียวกัน คือวันที่ สิบเก้า งงไหม แล้วคือลูกฉันโชว์วันที่ สิบแปด แต่ต้องมา Meet and Greet วันที่ สิบเก้า อีก ก็คืองงมาก หรือว่างานนี้น้องแบมจะเป็นพิธีกรทั้ง สอง วันเลยด้วย หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้เดาเอา ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามดูอีกที คือรอบนี้เหมือนกับเขาตั้งใจเลยอะว่าเออ ต้องแยกทั้งสอง member ออกจากกัน เพื่ออะไรเพื่อให้อากาเซ่หรือแฟนคลับ ซื้อบัตรทั้งสองวัน อันนี้คือแบบความคิดเห็นส่วนตัวนะ ว่าแบบเขาต้องตั้งใจแยกทั้งสองคนออกจากกันแน่ๆ เพราะว่าแบบแฟนคลับจะได้ซื้อบัตรทั้งสองวัน ถ้าเกิดว่าจัดวันเดียวกันหมดแฟนคลับก็ซื้อบัตรแค่วันเดียวถูกไหมล่ะ คือเป็นการที่แบบโอ้โห เนาะช่างสรรหาคิดเหลือเกิน คือแบบจะการตลาดไปไหน อากาเซ่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นจ้า เธอ โอ้โห เนาะการตลาดสุดๆแต่การจัดการคือบงมาก